พ่อประธานรักสุดใจ บทที่สองร้อยสี่สิบ จับจองไว้ตั้งแต่เด็กก็ดี เมื่อไม่มีกงเหินม่านแล้ว ตอนนี้บรรยากาศก็กลับสู่ความสงบ อาหารรสเลิศถูกจัดวางลงบนโต๊ะ ถังโยโย่ตักอาหารและซุปให้เด็กน้อยทั้งสอง เมื่อหันกลับมา ก็เห็นมู่สือเย่ป้อนขนมปังให้ลูกสาวตัวน้อยของเขาอยู่อย่างเก้เก้กังกัง เด็กน้อยทำท่าทางเอาแต่ใจ และเริ่มนำตะเกียบบนโต๊ะมาเล่น เฉินเฉินอันนี้เล่นไม่ได้มันอันตราย วางลงซะ มู่สือเย่เปลี่ยนบทบาทได้เร็วมาก ในตอนนี้เขากลายเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวโดยสมบูรณ์ เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีเทาอมฟ้าพับแขนเสื้อขึ้นครึ่งหนึ่ง ตัวของเขาเต็มไปด้วยกลิ่นไอของผู้ดีมีเงิน แต่สถานที่ไม่ใช่ บรรยากาศก็ไม่ใช่ การแต่งตัวของเขาแบบนี้ ดูแล้วควรไปอยู่ในอาคารสำนักงานระดับสูง แต่ตอนนี้เขากลับกลายมาเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว หรือคุณพ่อมือใหม่ทำนองนั้น คุณชายมู่ ส่งเฉินเฉินมาให้ฉันเถอะ ฉันจะป้อนซุปให้เธอสักหน่อย ในฐานะที่เป็นคุณแม่ลูกสอง ถังโยโย่เห็นท่าทางเงอะงะของมู่สือเย่ก็รู้สึกเห็นใจ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ไม่ใช่ว่าใครก็เป็นได้ ตัวเขานั้นเป็นคุณชายใหญ่ที่ถูกปรนนิบัติอย่างอ่อนโยนเสมอ เขาอยู่ในสถานะที่มีคนคอยรับใช้มาโดยตลอด ตอนนี้ให้เขามารับใช้เด็กน้อยคนนี้มันช่างเป็นเรื่องยากจริงๆ มู่สือเย่ได้ยินเธอพูดดังนั้น ก็รู้สึกอยากจะขอบคุณเธอจริงๆ จี้เซียวฮานใช้ตะเกียบคีบอาหารโปรดให้ลูกสาวของเขา เมื่อกุ้งมังกรถูกเสิร์ฟ จี้เซียวฮานก็แกะเปลือกให้อย่างพิถีพิถันและป้อนใส่ปากเล็กๆของเธอ ทั้งเสี่ยวหน่ายมีความสุขกับการที่คุณพ่อป้อนอาหารให้เธอที่สุด ใบหน้าเล็กๆของเธอเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มแห่งความพึงพอใจ ทั้งเสี่ยวรุ่ยที่นั่งอยู่ข้างๆตักอาหารอย่างไม่พอใจอยู่หน่อยๆ เขารู้สึกว่าน้อยใจเหมือนตัวเองไม่ใช่ลูกแท้ๆ คุณพ่อทำแบบนี้โหดร้ายเกินไปแล้ว ทำไมป้อนของกินให้เสี่ยวหน่ายคนเดียว เขาเองก็อยากกินเหมือนกันนะ พูดกันตามตรง อาจเป็นเพราะภาพลักษณ์ของลูกชายสำหรับเขานั้นก็คือมีความเป็นผู้ใหญ่แล้ว ดังนั้นจี้เซียวฮานจึงคิดมาตลอดว่า ลูกสาวคือคนที่ต้องการความเอาใจใส่จากเขา ก็เลยดูกลายเป็นไม่สนใจลูกชายไป เอาสิ เสี่ยวรุ่ย กินกุ้งเร็ว เมื่อถึงเวลาที่จี้เซียวฮานนึกได้ว่าเขาก็ยังมีลูกชายอีกหนึ่งคน เด็กน้อยก็เบะปาก ผมไม่ชอบกินกุ้ง จี้เซียวฮานอึ้งไปเล็กน้อย หันไปมองถังโยโย่ ถังโยโย่กล่าวเสียงเรียบ เขาไม่กินก็ไม่ต้องให้เขากินแล้ว เขาไม่ชอบก็อย่าไปบังคับ ถังเสี่ยวรุ่ยเพียงแค่อยากให้คุณพ่อโอ๋เขาบ้าง ไม่คิดเลยว่าหม่ามี้จะเย็นชาเสียยิ่งกว่าคุณพ่อ เขาแค่แกล้งพูดไปเท่านั้น ก็ไม่ยื่นให้เขากินอีก อย่าเอาไปนะ ผมจะกิน ถังเสี่ยวรุ่ยเห็นว่าคุณพ่อจะเอากุ้งแกะแล้วกลับไป ก็รีบร้อนพูดออกไปทันที จี้เซียวฮานโดนความน่ารักของลูกชายทำให้เขายิ้มออกมา มู่สือเย่ดื่มด่ำกับรสอาหาร และในขณะเดียวกันก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาแล้วพูดว่า โยโย่ สอนผมหน่อยได้ไหมว่าต้องสอนลูกยังไง ผมเห็นว่าลูกของคุณสองคนนี้รู้เรื่องและเชื่อฟังมาก แถมยังฉลาดมากๆด้วย ผมก็อยากเลี้ยงลูกสาวผมให้เป็นแบบนี้บ้าง ต่อไปต้องเป็นเด็กที่ช่างเอาใจใส่แน่ๆ ถังโยโย่ที่กำลังป้อนซุปให้เฉินเฉินอยู่นั้น พอได้ยินที่มู่สือเย่พูดก็อึ้งไปเล็กน้อย อาเย่ ผมฉลาดตั้งแต่เกิด หมามีของผมไม่ได้ช่วยอะไรสักหน่อย ถังเสี่ยวรุ่ยตอบเสียงดังในทันที ท่าทางพออกพอใจ จากนั้นก็ใช้นิ้วจิ้มถังเสี่ยวหน่ายที่อยู่ข้างๆ เธอเองก็โง่ตั้งแต่เกิดเหมือนกัน เมื่อถังเสี่ยวหน่ายได้ยินพี่ชายด่าเธอว่าโง่อีกแล้ว ก็เบะริมฝีปากสวยๆทันที เธอเตะเก้าอี้อย่างไม่พอใจ พี่นั่นแหละที่โง่ คนโง่ มู่สือเย่ชอบที่จะมองเด็กน้อยทั้งสองเถียงกันเขารู้สึกว่าตัวเองอ่อนเยาว์ลง สามสี่ ปี จี้เซียวฮานจ้องลูกชายอย่างเคร่งเครียด ห้ามด่าน้องอีก เสี่ยวหน่ายไม่ได้โง่ลูกต่างหากแก่แดด ถังโยโย่พอได้ยินจี้เซียวฮานด่าลูกชายว่าแก่แดด ก็ไม่พอใจ มองค้อนเขาไป คุณว่าใครแก่แดด ที่ลูกแก่แดดก็ได้มาจากคุณนี่ไง ไม่แน่นะ ตอนเด็กคุณอาจจะแก่แดดกว่าเขาก็ได้ จี้เซียวฮานอึ้งไปเล็กน้อย ผู้หญิงคนนี้ มู่สือเย่นั่งอึ้ง หมดกัน หัวข้อที่เขาเลือกคุยมันแย่อีกแล้วใช่ไหม จี้เซียวฮานมองมู่สือเย่ ความฉลาดเป็นสิ่งที่ได้มาจากยีนเกรงว่าคงจะไม่สามารถส่งไปถึงนายได้ มู่สือเย่อดไม่ได้ที่จะกลอกตามองบน แต่ไม่นานนักเขาก็แก้สถานการณ์ได้ ถ้าพูดแบบนี้ก็แสดงว่า ลูกสาวของฉันก็ไม่มีอะไรที่จำเป็นต้องเรียนแล้วสิ รอให้โตอีกสักหน่อย ต้องฉลาดและน่ารักมากแน่ๆ ใครใช้ให้เธอสืบทอดเอายีนดีๆของฉันไปกันนะ ถังโยโย่ได้ยินมู่สือเย่ตอบกลับมาก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา พวกผู้ชายไม่ยอมพ่ายแพ้กันเลย คุณพ่อ ในที่สุดผมก็เจอคนที่หลงตัวเองแล้ว ก็หน้าหนากว่าคุณพ่อแล้ว จู่ๆถังเสี่ยวรุ่ยก็พูดประโยคเด็ดออกมา จี้เซียวฮันอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาเบาๆ มู่สือเย่แซงทำสายตาดุร้าย จ้องไปยังถังเสี่ยวรุ่ย เด็กน้อย เชื่อหรือเปล่าต่อไปลูกของอาต้องฉลาดกว่าหนูอย่างแน่นอน ผมไม่เชื่อหรอก ดูเธอสิ กินข้าวเองยังไม่ได้เลย ตอนผมอายุเท่าเธอ ผมกินข้าวเองได้แล้ว แถมยังพูดได้อีกต่างหาก แล้วก็ยังนับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยได้ด้วย ถังเสี่ยวรุ่ยพูดชมตัวเองอย่างภาคภูมิใจ เป็นไปไม่ได้หรอก เป็นเด็กเป็นเล็กจะโกหกคนอื่นไม่ได้นะ มู่สือเย่จ้องถังเสี่ยวรุ่ยอย่างตกใจ รู้สึกได้ว่าเขากำลังพูดโกหก ถังโยโย่กลับอมยิ้มแล้วพูดว่า เสี่ยวรุ่ยไม่ได้โกหก ที่เขาพูดมาทั้งหมดคือเรื่องจริง ไอ คิว และ อี คิว ของเขาพัฒนาเร็วมาก ถังเสี่ยวรุ่ยเห็นว่าหม่ามี้เป็นพยานให้ตนก็ยิ่งเชิดหน้าด้วยความภูมิใจมากขึ้นไปอีก มู่สือเย่ใช้นิ้วลูบคางที่ดูมีเสน่ห์ของตนใคร่ครวญอยู่สองนาที จากนั้นก็มองจี้เซียวฮันด้วยแววตาจริงจัง เซียวฮัน พวกเรามามั่นกันเถอะ แค่จี้เซียวฮันที่กำลังซดน้ำซุปอยู่นั้น จู่ๆได้ยินเขาพูดแบบนั้นก็สำลักออกมา ภาพลักษณ์สูงส่งเยือกเย็นของเขาถูกทำลายไปแล้ว จี้เซียวฮันจ้องเขาด้วยแววตาโกรธเคือง มู่สือเย่ นายอย่าทำตัวน่าขยะแขยงได้ไหม มู่สือเย่เองก็รู้สึกขายหน้ากับสิ่งที่ตนพูดไปเมื่อกี้ จากนั้นเขาก็รีบอธิบาย เข้าใจผิดแล้ว ฉันหมายถึง ฉันอยากให้ลูกสาวฉันมั่นกับลูกชายนาย ฉันรู้สึกว่าลูกชายนายต้องโตขึ้นไปเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากแน่ๆ ผู้ชายที่จะประสบความสำเร็จขนาดนั้นในอนาคต แน่นอนว่าจะปล่อยให้ไปคู่กับคนอื่นไม่ได้ ดวงตากลมโตสีดำสนิทที่สวยงามของถังเสี่ยวรุ่ยก็ฉายแววตกตะลึงเช่นกัน ถังโยโย่ก็มองมู่สือเย่อย่างประหลาดใจ นี่เขาบ้าไปแล้วหรือ จี้เซียวฮานเช็ดปากด้วยกระดาษทิชชู่แล้วพูดขึ้นเสียงเรียบ ไม่ได้การแต่งงานของลูกชายฉัน ฉันไม่สามารถตัดสินใจเองได้หรอก มู่สือเย่ส่งสายตาไปยังถังโยโย่ โยโย่สิทธิ์ในการตัดสินใจอยู่ในมือคุณใช่ไหม คุณว่าไงล่ะ ถังโยโย่ทำหน้าไม่ถูก เธอมองเด็กน้อยที่อุ้มอยู่ในอ้อมแขน และหันไปมองลูกชายที่กำลังอึ้งอยู่ข้างๆ คุณชายมู่ คุณรีบร้อนเกินไปแล้ว ลูกชายของฉัน โตขึ้นมาจะชอบผู้หญิงแบบไหนฉันเองก็ไม่กล้ารับประกัน ถังโยโย่มีสีหน้าลำบากใจ ถังเสี่ยวรุ่ยรีบวางตะเกียบแล้วกอดอกสีหน้าท่าทางรังเกียจ อาเย่ กินข้าวดีๆไม่ได้หรือไง บทที่สองร้อยสี่สิบเอ็ด ผู้ชายมักจะปากไม่ตรงกับใจ มู่สือเย่เห็นท่าทางที่ดูไม่ยินดีของถังเสี่ยวรุ่ย ก็รู้สึกตัวขึ้นได้ว่าทำไมเมื่อครู่ตนถึงได้โพล่งความคิดแปลกๆแบบนี้ออกไปกันนะ จากนั้นเขาก็รีบหัวเราะกลบเกลื่อน เรื่องนี้ค่อยว่ากันทีหลัง กินข้าวกันก่อนเถอะ เอานี่ เสี่ยวรุ่ย กินเยอะๆหน่อย ตอนนี้เป็นวัยกำลังโตของหนูนะ ดวงตากลมโตของถังเสี่ยวหน่ายกลอกไปมา เมื่อได้เห็นอาเย่ที่จู่ๆก็ดีกับพี่ชาย เธอก็รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย จี้เซียวฮันหมดคำจะพูดกับเพื่อนคนนี้สุดๆ เมื่อก่อนก็รู้สึกว่าสไตล์การทำสิ่งต่างๆ ของเขานั้นออกจะพิสดารไม่เหมือนใครอยู่หน่อยๆ แต่เมื่อกี้จู่ๆก็ทำหน้าจริงจังพูดว่าอยากจะดองกันกับลูกชายเขา นั้นไม่ใช่แค่พิสดารแล้ว แต่เรียกได้ว่าไร้ยางอายเลยทีเดียว หัวข้อสนทนาจบลงแล้ว ทุกคนล้วนตั้งอกตั้งใจรับประทานอาหาร อาหารมื้อนี้ดำเนินไปจนถึงเวลาประมาณสามทุ่ม เพราะว่ามีเด็กน้อยงอแงและต้องให้กินอาหารชิ้นเล็กๆใช้เวลายืดเยื้อไปหน่อย ในที่สุดก็อิ่มเสียที คุณชายมู่ คืนนี้คุณพักที่ไหน ถังโยโย่มองดูเด็กน้อยที่ขยับไปมาในอ้อมแขนของเขา ก็รู้สึกกังวลแทนจริงๆ แน่นอนว่าต้องพักที่บ้านของเซียวฮาน มู่สือเย่ตัดสินใจพึ่งพาจี้เซียวฮาน เพราะว่าคุณพ่อมือใหม่อย่างเขานั้นต้องการคำแนะนำจากถังโยโย่จริงๆ แน่นอนว่าจี้เซียวฮานเองก็เข้าใจในความยากลำบากของเขา จากนั้นก็พูดขึ้นเบาๆว่า งั้นก็กลับไปพร้อมกันเถอะ ทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้ว ห้องรับรองแขกของมู่สือเย่ก็อยู่ข้างห้องรับรองแขกของจี้เซียวฮาน ถังโยโย่อาบน้ำให้ลูกสาวก่อน ตอนนี้ลูกชายชอบอาบน้ำกับคุณพ่อไม่ต้องให้เธอเป็นห่วงแล้ว ในช่วงเวลาที่พักอยู่ที่บ้านของตระกูลจี้ ถังโยโย่พบว่าชีวิตของเธอนั้นผ่อนคลายขึ้นเรื่อยๆ การที่ใครบางคนต้องรับหน้าที่ดูแลเด็ก แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ดีเรื่องหนึ่ง จี้เซียวฮานเล่นกับลูกชายอยู่ในห้องของเล่นได้สักพัก มู่สือเย่ก็พาลูกสาวของเขามาเล่นด้วย อาเย่ เธอเอาของเล่นผมไปอีกแล้ว อาช่วยบอกเธอหน่อยได้ไหม ทั้งเสี่ยวรุ่ยค้นพบแล้วว่าเจ้าตัวเล็กคนนี้ชอบก่อความวุ่นวาย มู่สือเย่มองดูลูกสาวที่กำลังทำตาโต ท่าทางอยากรู้อยากเห็นมองไปยังรถของเล่นคันเล็กๆในมือของเธอ เขาก็ยิ้มแล้วพูดกับถังเสี่ยวรุ่ยว่า ให้เฉินเฉินเล่นแป๊บหนึ่งเถอะนะ ของเล่นมากมายขนาดนี้ หนูเล่นหมดหรือ คราวหน้าอาเย่จะเอาของเล่นเป็นรถคันใหญ่ให้หนูแน่นอน รับรองว่าหนูจะต้องเล่นจนพอใจแน่ พอถังเสี่ยวรุ่ยได้ยินแบบนั้น ดวงตาก็เปล่งประกายระยิบระยับราวกับคริสตัล จริงหรือ อาต้องรักษาคำพูดนะ จี้เซียวฮานที่นั่งใช้โทรศัพท์มือถือจัดการอีเมลสำคัญหลายฉบับอยู่นั้น ก็หันมาได้ยินว่ามู่สือเย่จะให้ของเล่นกับลูกชาย เขารีบพูดขึ้นทันที เสี่ยวรุ่ยของเล่นลูกก็เยอะพอแล้ว ไม่ต้องซื้อใหม่แล้วล่ะ คุณพ่อ ของเล่นพวกนี้ผมเล่นจนเบื่อแล้ว ผมอยากเล่นอันใหม่ ทั้งเสี่ยวรุ่ยคะยั้นคะยอให้คุณพ่อตกลง จี้เซียวฮันมองท่าทางแบบนั้นของลูกชายในใจก็รู้สึกเอ็นดู ทำได้เพียงลูบผมเขา ก็ได้ต่อไปนี้เปลี่ยนของเล่นได้เดือนละครั้ง แต่ว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดก็ยังคงเป็นเรื่องเรียนนะ คุณพ่อสบายใจได้เลย ผมไม่มีทางเอาแต่เล่นแน่นอน ทั้งเสี่ยวรุ่ยเห็นว่าคุณพ่อตกลงแล้ว สีหน้าก็ยิ่งพึงพอใจ จี้เซียวฮานถอนหายใจอย่างพอใจ ลูกชายขออนุญาตเขาแล้ว เห็นได้ชัดเลยว่าในสายตาของลูกชาย บทบาทพ่ออย่างเขามีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นเรื่องที่คุ้มค่าที่จะดีใจ ถังโยโย่อาบน้ำให้ลูกสาวเสร็จก็อุ้มเฉินเฉินไปอาบน้ำต่อ มู่สือเย่รีบลุกขึ้น โยโย่ให้ผมเข้าไปกับคุณเถอะ ผมอยากเรียนรู้วิธีอาบน้ำให้ลูก สีหน้าของจี้เซียวฮันดูไม่ค่อยพอใจเท่าไรนัก เขาพูดว่า อย่าเข้าไปเลย มู่สือเย่ได้ยินน้ำเสียงในคำเตือนของเขาก็เข้าใจได้ในทันที โอเคงั้นผมเล่นกับเสี่ยวรุ่ยตรงนี้แล้วกัน ถังโยโย่กลับไม่ได้คิดอะไรลึกซึ้งอย่างจี้เซียวฮาน เธอมองเขาอย่างแปลกใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร จากนั้นก็พาเฉินเฉินไปอาบน้ำ สี่ทุ่มกว่า เด็กน้อยทั้งสามก็หลับไป เฉินเฉินมีนิสัยชอบกอดขวดนมเวลานอน เธอดูดนมไปด้วย ไม่นานนักก็หลับไป ค่ำคืนที่เงียบสงบ พวกผู้ใหญ่ที่ยุ่งมาทั้งวันก็ได้ดื่มด่ำไปกับค่ำคืนอันสงบสุขที่แสนจะหายากนี้ ถังโยโย่นอนกับลูกสาวในห้อง ส่วนผู้ชายทั้งสองคนก็นำขวดเหล้าไปตั้งบนโต๊ะดื่มชาในสวน มู่สือเย่เงยหน้าขึ้นไปมองแสงไฟในห้องนอนใหญ่ที่ดับไป จากนั้นก็หันกลับมามองจี้เซียวฮาน ในฐานะผู้ชาย ฉันเห็นว่านายหลงรักถังโยโย่ไปแล้วจริงๆ นี่มันเร็วไปหน่อยหรือเปล่า พวกนายเพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นานเองนี่ ห้าปีแล้ว พอไหม จี้เซียวฮานตอบด้วยเสียงต่ำ สีหน้ายอกย้อนนิดหน่อย มู่สือเย่เลิกคิ้วแล้วหัวเราะออกมา ถ้านายพูดแบบนี้ แน่นอนว่าพอ แต่ดูเหมือนว่านายจะไม่เคยบอกฉันมาก่อนนะ ทำไมห้าปีก่อนพวกนายถึงได้ แบบนั้นแล้ว มู่สือเย่สงสัยจริงๆ เพราะว่าเขาเข้าใจจี้เซียวฮาน เขาไม่มีทางมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงไปเรื่อยแน่ๆ ดูเหมือนจี้เซียวฮานจะมีท่าทีเบื่อหน่ายเขาจิบเหล้าเข้าไปแล้วก็เงียบ มู่สือเย่ทำได้เพียงไม่ถามอะไรต่อ เพราะว่าผู้ชายอย่างจี้เซียวฮานมีความลับซ่อนอยู่นับไม่ถ้วน บางทีแม้แต่ตัวเขาเองก็อาจจะไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน ว่าเรื่องมากมายนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร แต่ว่าเขาก็จัดการมันได้ราวกับเป็นเรื่องง่ายดาย นี่เป็นความสามารถส่วนตัวของเขา ดึกมากแล้ว นายรีบนอนเถอะ พรุ่งนี้มีเรื่องให้ทำอีกเยอะ จี้เซียวฮันบอกเขาด้วยน้ำเสียงที่เป็นห่วง มู่สือเย่อิดออดอยู่บนโซฟาอย่างเกียจคร้าน ให้ฉันพักผ่อนอยู่ตรงนี้สักหน่อยเถอะ ฉันเหนื่อยมากจริงๆนะ ถ้านายง่วงแล้วก็ขึ้นไปนอนก่อนเถอะ จี้เซียวฮันพยักหน้า ร่างสูงใหญ่ยืนขึ้นแล้วเดินไปยังห้องโถง มู่สือเย่รอจนเขาไป ก็รีบปลดล็อกโทรศัพท์มือถือ บนหน้าจอไม่เห็นว่ามีใครโทรมา เขารู้สึกแย่ขึ้นมานิดหน่อย ในตอนที่เขาตัดสินใจจะไม่รอใครโทรมาแล้ว จู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เพียงแค่มู่สือเย่ได้เห็นเบอร์บนหน้าจอ เขาก็รีบรับอย่างรวดเร็ว ลูกหลับหรือยัง เสียงของเผยอันซินดังขึ้น หลับแล้ว ไม่นานนี้เอง น้ำเสียงของมู่สือเย่กลับสู่ความสงบในทันที ขอฉันดูหน่อย เปิดวีดีโอสิ น้ำเสียงของเผยอันซินเองก็เรียบเฉย ราวกับว่าที่โทรมาก็เพราะลูกสาวคนเดียวเท่านั้น มู่สือเย่ลุกขึ้นอย่างรีบร้อน รอหนึ่งนาที จี้เซียวฮานกำลังขึ้นบันได จู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีลมพัดผ่านร่างเขาไป ก็เห็นมู่สือเย่ที่เมื่อกี้บอกจะพักผ่อนวิ่งผ่านเขาขึ้นไปข้างบนอย่างรวดเร็ว จี้เซียวฮานขมวดคิ้ว จากนั้นก็หัวเราะเบาๆ ที่แท้ผู้ชายทุกคนล้วนปากไม่ตรงกับใจ ราวกับได้รับคำปลอบโยน ปากบางของจี้เซียวฮานเหยียดยิ้มขึ้น มู่สือเย่วิ่งเข้ามาในห้องแล้วเปิดวิดีโอ จากนั้นก็โดนใบหน้าซีดขาวทำให้ตกใจจนกระโดดขึ้นมา เฮ้ นี่เธอทำอะไรอยู่ บนใบหน้าของเผยอันซินมีแผ่นมาหน้าอยู่ เธอพูดอย่างเร่งรีบ พอกหน้าไง ให้ฉันดูลูกหน่อย